Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ตรงไหนอะ
ไอ้
ว่าไง ว่าไง
ปืนไปหมดเลย
หมดเลย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่มีปืนเล่น
นี่ตรงนี้ปืนเยอะ
แล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไม่
ไม่
ตรงโกดัง
ตรงโกดังมีเยอะอยู่
ไม่มีปืนเล่น
ปืนเล่น
แต่ตอนไหน
แต่
ไม่ได้โยนไม่ได้โยนเมื่อกี้นึกว่าไอ้วิ่งตามหลัง
ตามหลัง
ไม่ได้ดูหลัง
ไม่ได้ดูหลัง
อ้าวแตกเหรอ ระวังขวาเข้าขวาเข้า
อ้าว
อ้าวมันตายกันหมด
นึกว่า
นึกว่า
ไม่มี
ไม่มีคนแล้วก็เลยออก
สามตัว
มันน่าจะชุบแล้ว
รู้จัก ยังไม่เคยเล่นกับพี่ป๊อปเลยอ่ะ พี่ป๊อปต้องมาเล่น
มาเล่นกับผมสักตาแล้วนะ
หมดเลย
เลย
RPG
อ้าวซื้อใหม่มาเหรอ เยอะจริง
ยัง
ยัง
ๆหมดแล้วมั้ง
มีอยู่ 7,000
มีอยู่ 7,000
7,000 7,000
7,000 7,000
เนี่ยโหลดเอาข้างหน้าก็มีนะ ยังมีอีกเหรอ
ไม่
ไม่
อ๋อข้างหน้านี่หว่า
ไอ้อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้อยู่ไหนเนี่ย
ข้างหน้า
ไม่ได้เรียกไอ้ดอก
ไม่ได้เรียก airdrop
เนี่ยมีโหลดเอาอยู่ตรงนี้ไงซื้อกระสุนมาก็พอ
เดี๋ยวเรียกตรง
เดี๋ยว เรียกตรงก็ได้
ซื้อกระสุนกันหรือยัง
ซื้อกระสุนกันหรือยัง
โอ้ย
ไอ้
ไอ้
ไอ้อยู่
ไอ้อยู่
แม่งเอ้ย แพ้เวกเตอร์ อย่างเชื่อ
จะได้เรียกไอ้ดอก
จะได้เรียก airdrop
สองลูก
สองลูก
ตรงนี้ลงข้างล่างไม่ถอยหลังไปก็ดี ห้าวไงห้าวเล่นชาร์จไง
เป็นยังไงฮะ
เป็นยังไงฮะ
โดนเวกเตอร์ซะ เฮ้ยมีคนโดดหลังนะ นี่อยู่นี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 ่วิ่งละวิ่งกำลังจะมาเก็บปืนข้างบนก็มี
ไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่หรอ
ไม่หรอก
ระดับที่พี่ป๊อปแล้ว
พี่ป๊อปแล้ว
จบดีจะตาย
ผมดีจะตาย
มีชุดตัวเอง
มีชุดตัวเอง
แต่ว่าตัวใหม่
แต่ว่าตัวใหม่
เอ้ย อะไรเนี่ย
ยัง
ยัง
ไม่ได้ ได้
ได้
เฮ้ย เฮ้ยไหน
โอ้ย คือคนเขารีบวิ่งไปเกินอ่ะ
สอง
ยังอันนี้ไม่ได้เลย วิ่งมุมเปิดด้วย
สอง
ไม่เลย
โอ้โห
โอ้โห
ฟ้า
ฟ้า
ตายเลยแล้ว
ตายเลยแล้วกัน
มาเดี๋ยวไป
ยิงเขาไม่ได้
เขาไม่ได้
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
หน้าตัวเล็ก
หน้าตัวเลย
เอ้า
เอ้า
แย่ละ
แย่แล้ว
เฮ้ยเจอแคน HEE ไว้ ไปยัง
เขาหมดได้ยัง
หมดได้ยัง
ยัง นี่ไงเสียโซล่าแน่
เขาลง
เขาลงแล้วนะ
เขา
อยู่แล้ว
เขาข้าง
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 เขาข้างก่อน
ใช่ไหมมีตัวนึง
น่าจะ
น่าจะบอก
จะไปล่า HEE ครับ ไปล่าแล้วให้เขาฆ่าไม่รู้
จอดใหม่
จอดใหม่จอดใหม่ไอ้
อ่ะ
อะไรแบบ
เฮ้ยโซล่านี่หว่า
อยู่นี่
อยู่นี่ชุด
มันเขา
มันเขา
อ้าว
อ้าว
ล้ม
ล้มเขา
เขา ชุดเลย
ชุดเลย
นี่ปะ หรือไม่ก็สถานีพลังงาน
น่าจะตี
น่าจะที่เขา
เอาหมดอะจังหวะเนี้ย
อ่า
เฮ้ยมีคนโดดตรงนี้ สองตัว
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่
ไอ้มีตัวข้างล่าง มีอีกตัว
อ๋อ
ตีปีศาจ
ตีปีศาจ
ยังล้ม
หมด
ยังล้มกันเลยไม่พักเลย
กันเลยไม่พักเลย พี่ก๊อฟ
ครับ
ตีปีศาจ
ตีปีศาจ
เหมือนข้างบนจะมีคนลงนะตรงเนี้ย
สแกนให้
สแกน
ข้างหลัง
ข้างหลัง
เฮ้ยลูกซอง
จะดาวจะดาว
ดาวจะดาว
ขับรถจังเลยมันยังตายไม่หมดใช่ปะตี้ HE อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่ใช่พี่ยังตายไม่หมด
ใช่พี่
ตายมาแค่สองตัว
ตายมาแค่สอง
เขาอยู่ในเมือง
เขาอยู่ในเมือง
ไปดิ
พี่แชมป์
พี่แชมป์
มีตัวโดดไหม
มีตัวโดดไหม
เห็นแล้ว
เห็นไหม
ไปดิ เห็นนะขวามือเห็น วิ่งกระโดดหยองหยองนู่นน่ะ
ไอ้ตัววิ่งเข้ามา
ไอตัววิ่งข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
กดให้กดให้ เต็มเลย
โอ้ my god
โอ้ my god
สามตัวเมื่อกี้ตายหมดแล้ว
สามตัว ตายหมดแล้วเหรอ
ไม่คนโดด
เจออะไรฮิปฮอปไม่เจอหรอก
เจออะไรฮิปฮอปไม่เจอหรอก
แค่ขึ้นซากุระผมก็
แค่ขึ้นซากุระ ก็
บนบ้านบนบ้าน
บนบ้านบนบ้าน
บ้านตาย
เรียบร้อย คนโดดตรงกลางอ่ะพี่ข้างหน้าวิ่งมองไปเจอเลย
อืมอืม
แล้วตีนั้นหมดไปแล้วนี่ ตีมิ้นท์อ่ะเอ้ยแคนมิ้นท์อ่ะ
ที่เขาไปเล่น
เออนี่แหละ
น่าจะหมดแล้ว
ตัวเดียว
เดียว